กัดกบยาง NC V สอง นะครับ ตัวนี้สีม่วงตูดดำนะครับ สีทูโทนนะครับ เทคนิคการตีของผมเนี่ยจะเป็นการแทง แทงเข้าไปตามสันเขื่อนนะครับ โอ้โห สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำประแสนะครับ นี่วันนี้เราจะมาตีปลาช่อนสันเขื่อนกันนะครับเรือลำเล็กมานะครับ คายัก แต่เราจะไป ตีปลาช่อนสันเขื่อนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้ปลาช่อนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้มันเป็นเวลา เกือบเที่ยงแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยไปลงอ่างเก็บน้ำกระแสคลองกระแสมานะครับ ไม่มีตัวเลยนะครับ ก็เลยยกคายัก ย้ายมาที่อ่างเก็บน้ำประแส นะสันเขื่อน ยาวๆเลยวันนี้นะไปลุยครับผม NC V สองครับ NC V สองครับ NC V สองครับ ร้อยครับสีม่วงครับ ร้อยมาแล้วหนึ่งแต้ม มีตัวต้องโดนครับนี่สีม่วง นะน้ำหนักอยู่ที่เจ็ดกรัมนะครับขนาด สามจุดหก เซน นะ นี่นะครับ กัดกบยาง NC V สอง นะครับตัวนี้สีม่วงตูดดำนะครับสีทูโทนนะครับ นะน้ำหนักดีตีไกลนะครับแล้วก็ใบหลิวสองใบ ดัดหนึ่งใบนะครับก็จะเรียกเสียงได้ดีมากๆนะครับ นะเรียกเรียกปลาได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าเสียงมันจะ ตีกันนะครับใบพัดสองใบจะตีกันแล้วก็ตีฟองได้ดีมากๆนะครับนะฝากกันไปด้วยครับผมโอเค มาเราเปลี่ยนสีกันบ้างนะครับ นะสีเขียวแล้วกัน นะทั้งหมดหกสีนะครับ NC V สอง มีทั้งหมดหกสีนะครับ นี่สีเขียวทูโทนแบบนี้นะครับเขียวเหลือง นะ ลองดูครับผม อื้อหือ ตกแรงไปหน่อยครับทุกคน ตามเลยตกใจเลย อ้าว อันนี้ไม่ตกแรงอันนี้ตกแม่น เทคนิคการตีนะครับไม่ต้องกอมาถึงหัวเรือก็ได้นะครับ นะ สักประมาณเมตรสองเมตรน้ำมันลึกแล้วมันจะไม่ค่อยตามแล้วครับปลาช่อน ตีให้ติดตลิ่งให้มากที่สุดนะครับเพราะปลาอยู่ข้างตลิ่งเลยครับ ถ้าตีแปะน้ำแรงๆก็ไม่เอาเหมือนกันนะ ต้องมีจังหวะนะครับก็คือลงเบาๆแล้วก็ ลงข้างๆปลาแล้วตรงหัวปลามากเกินไปมันก็ไม่เอานะครับ นะทุกคนเทคนิค ตีสันเขื่อนง่ายๆนะครับ ถ้าตีขึ้นหินได้ก็ดีครับแต่ส่วนมากมันชอบติดนะ จะเข้าซอกหินนี่แหละครับ ต้องมีจังหวะ นะครับกบยางจะเหมาะที่สุดนะครับ ถ้ากบไม้ก็คือต้องตีติดตลิ่งให้มากที่สุด ซึ่งมันก็ค่อนข้างยากอยู่ พอสมควรนะครับทุกคน ต้องลองดู นะเทคนิคการตีของผมเนี่ยจะเป็นการแทง แทงเข้าไปตามสันเขื่อนนะครับ นะ แทงแทงเข้าไปตามหินตามซอกหินอะไรอย่างเงี้ยครับ มีตัวก็กัดแน่นอนเพราะว่ามันจะเหมือนเหยื่อออกจากฝั่งเข้ามานะครับทุกคน นะลองดูครับเทคนิคนี้ตีแทงเข้าไปเรื่อยๆเลยครับ เนี่ยเป็นหุบเป็นอ่าวนี้ก็ลองดูครับ มีตัวมันใส่เลย เป็นเวิ้งเข้าไปหรือมีหินใหญ่ อยู่กลางน้ำอะไรเงี้ยครับปลามันจะแอบอยู่ ครับ มีตัวมันใส่แน่นอน อุ้ยขัดไม่โดน <laughs> ขัดไม่โดนเฉย มาแล้วมาแล้ว มาทุกคนทุกคน ตามมาตามมา อืม เฮ้า ตามหนูออกมา โอ้โห โอ้โหหลุดโอ้ย กระโดดโอ้ย ให้สวย วัดจังหนับแล้วนะ โอ้โห โดดเลยโอ้โหทุกคน ไซส์นี้สวยนะครับทุกคนกัดปุ๊บวัดกระโดดลอยพร้อมเหยื่อนะครับวัดไม่เต็มเหนียวแบบเหมือนปลามย้อนมานะครับแล้ววัดสวนปลาก็กระโดดลอยพร้อมเหยื่อเลย โอ้โหเสียดาย เอาใหม่ครับผม โอ้โหดู จุดนี้ โอ้ย เอาใหม่ครึ่งเขื่อนละ โอ้โหหลุด โอ้โหกระชากไปเลย โอ้โหทุกคน ไม่มีโอกาสได้ฮุกครับ มันกระชากไปแล้วก็สะบัดหลุดไปเลย อุ้ย อืมอืมอืมใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ครับ ใหญ่ อือหือ โอ้โหตรงนี้ใหญ่ โอ้โหงัดเรือปิวเลยครับ งัดเรือปิวเลย ต้องอย่างนี้ โอ้โห ก็จะเจอครับทุกคน ไซส์นี้ เต็มปากเต็มคำครับ NC V สอง นี่ครับทุกคน ไซส์ตึงเลยตัวนี้ตัวนี้น่าจะเกือบเกือบโลได้ครับทุกคน อ่ะเกือบเกือบโลได้ครับตัวนี้ กบยาง NC V สอง ครับตัวนี้สีม่วงตูดดำเหมือนเดิมนะครับโอ้โหไซส์สวยมากทุกคน ลายสวยเลยนะ เออ โอเคครับผมเดี๋ยวขอเก็บภาพหน่อยนะครับนี่อยู่ในปากเลยนะ คนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีชมพูตูดน้ำเงินมั่งนะครับ เดี๋ยวลองดูครับผม โอ้ยหลุดอีกว่าโอ้อยู่ หลุด สี วี สองครับชมพูครับสีชมพู กระโดดนึกว่าหลุดครับทุกคน มาแล้วตัวที่สาม โอ้ตัวนี้ตัวนี้คือพุ่งพุ่งมาแต่ไกลเลยครับทุกคนอ่าแล้วครับตัวที่สามกัดสีชมพู โอ้โห แรงดีมากครับทุกคน นะแต่เสียดายว่ามันน้อยไปหน่อยนะทุกคนนะสันเขื่อน นะ นี่ครับกัดสีชมพูตูดน้ำเงินนะครับทูโทนนะครับ NC วี สอง สวบแหลกแตกทุกหมาย นะไซส์ก็มินิมินินะครับ นะฝากกันไปด้วยนะครับผมโอเค น่าโดน อืมอืมอยู่ สี วี สองสีเขียวครับ เป็นป่าครับผม อืม เต็มปากครับ ตัวที่สี่อ่ะอีกตัวแล้วครับ ไซส์ไล่เลี่ยกันเลยครับทุกคน ไซส์ไม่โตเท่าไหร่นะแต่มีตัวโตอยู่ตัวหนึ่งนะครับไซส์นี้ก็ประมาณนี้นะครับประมาณ หกขีดได้นะครับครึ่งโลหกขีดได้นะครับนี่ครับกัด NC วี สอง สวบแหลกแตกทุกหมายนะครับ สีเขียวเหลืองนะครับตัวนี้ นะ โหสวยงาม เก็บภาพเลยครับผมโอเค นี่ครับทุกคน สีเขียว เขียวตูดเหลืองนะครับนี่สวยงามเลยนะสองใบสองใบหลิวนะครับ นะเบ็ดหนึ่งโอนะครับ บี เค เค คมแข็งแน่นอนนะครับโอเค อ่ะ โอ้โห ตกปุ๊บดูดปั๊บ โอ้ใครไปวัดทันให้คายก่อนโอ้โห โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะสุดสันเขื่อนแล้วครับนี่ก็สันเขื่อนผมก็ วนไปวนมานะครับสามรอบนะก็ได้ปลาช่อนมาทั้งหมด สี่ตัวนี่ครับสี่ตัว จากกบยาง NC V สอง ล้วนๆนะครับทุกคนเพราะว่าคายักเนี่ยผมไม่ไม่รู้ว่าจะไปหมายไหนเลยนะครับเพราะว่าผมมาช่วงบ่ายละลมมันค่อนข้างที่จะตึงนะครับลมแรงตรงสันเขื่อนเนี่ยจะเรียบ นะครับเป็นตาลมลมเข้ามาจากสันเขื่อนออกไปข้างนอกนู่น นะ ผมก็เลยเลือกที่จะมาตีสันเขื่อนวนไปวนมานะครับเพราะว่ามันจะไม่เสียเวลาแล้วก็ย้ำย้ำย้ำอยู่ที่เดิมนะครับมันมันก็พอมีตัวครับแต่ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับกัดหลายตัวนะครับแต่กัดไม่โดนบ้างแล้วก็กัดแล้วเราวัดไม่ทันบ้างหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับก็ได้มาทั้งหมดสี่ตัวนะครับผม นะกบยาง NC V สอง เนี่ยจะมีทั้งหมดหกสีด้วยกันเป็นสีทูโทนนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับกับเหยื่อตกปลาช่อนนะครับนะโดยเฉพาะเลยนะครับเราออกแบบมาค่อนข้างที่จะดีนะครับเป็นเนื้อยางจากอเมริกานะครับแล้วก็เป็นเบ็ด บี เค เค คมแข็งนะครับแล้วก็ใบหลิวดัดเท่ากันทุกตัวนะครับเพราะว่ามันจะเป็นใบหลิวมาจากโรงงานไม่ได้ดัดมือนะครับมีเสียงที่ ไพเราะเพราะพริ้งนะครับแล้วก็เนื้อยางนี่ค่อนข้างเหนียวเป็นหนังกลับนะครับลูกหมุนเบอร์สองนะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับกบยาง NC V สอง จากค่าย fishingNC นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไกด์กลับ กันแล้วนะครับทุกคนนะฝากกันไปด้วยโอเค นี่นี่นี่ให้ดูปลาให้ดูปลา นี่อ่าโอเคครับผม บาย